ภาคสามภาคสามภาคสามพันกว่าครับคุณเย เดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อ ผมอยากเล่นมากภาคสาม ลุงเบียวสุดสิบสามแน่ๆอ๋อเจสันตอนใส่นี่แน่เลย ตอนใส่หน้ากากใช่ไหม เอ้าซิก มานี่ก่อน วุ้จู แพงครับแพงคุณเคมันยังไม่เปิดตัวเลยครับคุณเค แล้วมันออกตั้งสิบตุลา ขอบคุณครับคุณซับ ทีมเวิร์กเราสุดยอดมาก <laughs> เมื่อกี้น้องแขนสั้นน้องแขนสั้นผมโดดไม่ถึง เอ้า ติ๊ก ติ๊กเอ้า ชาร์จก่อน ไปแล้วเด้อ ใช่ครับ ข้าวคลุกเกลือโอ้ย ทุกวันนี้เกลือนิดเต็มบ้านครับ ยิ่งเยอะอะเกลือ พอดีแบบเล่นเกมกาชาสุ่มแล้วมันเกลือ เฮ้ย อย่าซิก ซิก ทำไมทำอย่างนี้ ซิก ฮัลโหลจาน เฮ้ย เอาฉันขึ้นไป โอ้ย จุ จุ เอาปล่อยเลย ใช่ แต่ก่อนอาจจะเป็นแลคตาซอยห้าบาทอืมลองได้ไหมอ่ะเพลงมันเก่ามากเลย คุณต้องเร็วกว่านี้นี่ผมเร็วแล้วผม ร่ำเรียนมา เฮ้ย ลุง ลุงเห็นได้ไง ผมว่าผมก็แอบเนียนนะลุงนะ ล่าสุดโมโมโนเอ้า กำลังจะบอกล่าสุดโมโนกับจมน้ำ ติ๊ก อยู่ไหน ไม่เปียกครับไม่เปียกอันนี้ถุง พลาสติกพิเศษ ไม่เหมือนครับน้องมีระบบซักรีดอัตโนมัติ <clears throat> แตกหนึ่งใช่ครับคุณเค <clears throat> จู่ๆกับวูบ โอ้ชิต bro โมโน เอ้ยไม่ใช่ซิกปิด จะเอ๋แบม บ้ามันเป็นถุงไม่ใช่ถังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชัดๆเดี๋ยวให้ดูชัดๆน้องเป็นถุงปี๊บ